เพื่อนมีเว็บเติม Roblox สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะเว็บ Arc Shop ไงเติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้ว ก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire อาร์ โอ วี พี ยู บี จี หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆ และนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet อี เอ็กซ์ Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วย ก็อย่าลืมไปใช้บริการเว็บ Arc Shop กันเยอะนะครับผม เฮ้ยเฮียดฟาร์มเองทำไงดีวะ ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มต่างๆว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits ชิรบิไลท์สอง King Piece บิวโบสบริการรับกดผล แล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำห้าสิบบาทเท่านั้น เฮ้ยรับกดเพจ All Star ด้วย โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆออฟกอดดาวเยียเป็นการไทยแลนด์ทุกท่านด้วยเลยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะครับ EgqZX สอง นั่นเองนะครับคนดูซึ่งวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน Roblox นะครับในส่วนของแมพ Phlia Pirate นั่นเองนะครับก็เป็นแมพในวันพีชคนไทยใหม่อีกแล้วนะครับผมเออก็แมพนี้นะครับก็เป็นในส่วนของไอ้บัคค่าเคนเนซ่าอีกแล้วนะครับบัคค่าขวดเนี่ยนะครับผมคนดูโอเคก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวแมพมันกันนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาพามาดูในส่วนของ game pass ของมันก่อนเลยนะครับ game pass ของมันตอนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ EXP คูณสองนะครับ Money คูณสองแล้วก็ระบบเอ่อตรวจจับผลปีศาจนะครับแล้วก็มี Coffin Boat นะแล้วก็เป็นดวงคูณสองนี่จะเป็นอัตรา drop คูณสองหรือเปล่าสำหรับอะไรสำหรับคนเกลืออ่าแล้วก็มีโยรุสองร้อย Robux นะครับก็ game pass ไม่แพงนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้นะในส่วนของ game pass นะครับโอเคมาเดี๋ยวพี่มาพามาทัวร์เลยนะครับอย่างแรกก็เป็นเกาะแรกนะครับเกาะแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้ตี slime นะแล้วก็บอกเลยว่า เออตรงนี้นะครับไม่มีที่รับ quest อีกแล้วนะครับเหมือน คือแบบนี้มันจะ คล้ายๆในส่วนของ Roblox อ่ารีเมคนะครับผมโอเคตรงนี้ก็จะมีในส่วนของคาตานะ seller นะครับก็ใช้เงินหนึ่งร้อยบาทในการซื้อนะจ๊ะใช่ปะหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน ดูอีกรอบหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันนะเออใช้ หนึ่งพัน นะครับคนดูโอเคแล้วก็ตรงนี้จะมีให้เราตี slime นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะตี slime ให้ดูละกัน นี่ไงแล้วดาบโอ้อย่างแรงอันนี้คือคนดูคือผมไม่ได้อัพ stat ดาบเลยนะดูดิ stat ดาบไม่ได้อัพเลยนะครับบอกเลยว่า ไม่ได้อัพก็แรงอะครับน้องๆก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันแรงขนาดนี้นะครับนี่ดาบแบบแรงมาก ตีทีเจ็ดสิบห้าเลยนะครับแต่ว่า slime พวกนี้ก็ตีเราเข้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยผมอุตส่าห์อัพลงอัพเลื่อนมานั้นตีแรงอยู่นะครับส่วน slime อะ แล้วเกิดเร็วด้วยไงประเด็นอะ คุณนี่ King Slime level ยี่สิบห้านี่รู้สึกว่าจะ drop เวลเยอะพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวไปตี King Slime กันดีกว่าคุณดูผมพามันตี King Slime หน่อยพามันตี King Slime หน่อยแล้วกัน เราต้องตีเอ่อเจ็ดสิบห้าเราต้องตีประมาณ เอ่อ น่าจะเกือบประมาณน่าจะประมาณสิบห้าครั้งนะครับน่าใช่ป่ะสิบห้าครั้งน่าจะตายนะครับเรื่องของ King Slime นะครับ โอเคโอเคโอเค King Slime ตายแล้วเวลเราก็เพิ่มประมาณนี้นะครับคนดูเดี๋ยวขอเอ้ยใจเย็นเออกูแตกอ่ะ แล้วแล้ว <laughs> ดาบมันตกเลยนะคนดูเกมเนี่ยเออโคตรเฟี้ยวเลยตอนตายอะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวอัพ stat ก่อนแล้วกันอัพ stat พี่จะอัพในส่วนของ defense เยอะๆนะครับพอเราอัพ defense เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการ reset ตัวละครด้วยนะครับโอเค ก็ reset ตัวละครแล้วโอเคเกาะแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะเกาะสำหรับเกาะแรกนะครับมีแค่ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของที่สุ่มผลปีศาจด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม Fruit Seller นะครับโอเคเดี๋ยวลองกดสุ่มดูแล้วกันเนาะ นี่นะครับ Do you want to random fruit for หนึ่งแสน money or ยี่สิบห้า Robux นะครับผมหนึ่งแสนดิไม่มี Robux แล้ว โอ้ my god ก็ได้ผลสุเก้อีกแล้วเหรอ ผลสุเก้มันเป็นแบบผลแบบหายตัวพวกนั้นมันทำอะไรไม่ได้เลยกดได้แค่หายตัวเนี่ย แค่นี้เลย แล้วก็จะมีหน้าเราอยู่ตรงนี้ มันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับไอ้ผลซูเกะเนี่ยโอ้ยกูท้อจริงๆกับผลซูเกะเนี่ยโอ้ย โอเคนะครับคนดูก็ <laughs> เดี๋ยวพี่จะพาไปทัวร์ที่อื่นกันด้วยนะครับโอเคต่อไปก็จะพาไปดูในส่วนของตรงนี้แล้วกันนะเป็นเกาะใกล้ๆนะเป็นในส่วนของเกาะอะไรเนี่ย เกาะน่าจะเป็นเกาะลิงหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปดูกันนะเป็นเกาะต้นไม้แบบนี้น่าจะเกาะลิงแหละมั้งโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันเป็นเกาะอะไรนะครับโอเคครับคนดูตอนนี้พี่ก็ได้มาแล้วนะครับเออก็เป็นเกาะลิงจริงด้วยนะครับตรงนี้ก็มีให้ set spawn ด้วยนะแล้วก็มี boat spawner เอามี boat spawner ทำไมไม่บอกกันล่ะ โอ้ stupid boat ราคา หนึ่งพัน โอ้ my god it's so very แพงนะครับโอเคก่อนนี้ก็โอ้โห แอดมินมึงกวนตีนกูเหรอ เฮ้ยแต่ผมว่าเอ้ยมีผลเทียนด้วยคนดูผมลองใช้ผลเทียนไหม ไหนๆเขาก็ให้มาเยอะแล้วนะครับเราก็ลองใช้หน่อยแล้วกันนี่ผลเทียนอุ้ย ผลเทียนโคตรเท่น่าจะเป็นผลที่เท่ที่สุดแล้วนะครับตอนนี้เออเดี๋ยวลองไปใช้ผลเทียนอุ้ย ดูดิ มันเป็นคล้ายๆมุดดินหนีนะครับอุ้ยผลเทียนโคตรเท่ <laughs> มันบอกว่าขอผลบินขอผลที่บินได้หน่อยแม่งเอามาให้กูหมดเลยเนาะสุดยอดจริงๆแต่ผมจะรีวิวให้ผลเทียนนะครับอุ้ยตัวผลเทียนแม่งเท่จริงว่ะคนดูดิมันเป็นคล้ายๆแบบ skill มุดดินอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มือแบบเนี้ย อุ้ยแล้วต่อยได้ด้วยนะเนี่ยเออเดี๋ยวลองใช้ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวผม set spawn ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ ย่า set spawn โอเค นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองใช้ผลเทียนกันนะครับ skill E มี skill เดียวนะครับอันนี้คือลิงให้เราตีเหรอ ลิงเวลร้อยเลยนะครับคนดู นี่ก็เป็นในส่วนของเกาะ อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ช่วงช่วง มันคือเกาะอะไรครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ขอมาตรงนี้ก่อนแล้วกันตรงนี้ก็มีที่ set spawn แล้วก็ที่เสกเรือเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คืออะไร มันคือ King Stone Monster นะครับเวลเจ็ดสิบห้าเดี๋ยวลองมาตีกันไหมเวลเจ็ดสิบห้า โหเรื่องมันหนึ่งหมื่นเลยเหรอทำไมมันเรื่องมันเยอะจังอะ ทำไมเรื่องมันเยอะจังคนดู อันนี้คือ เลือดเจ็ดหมื่นโอ้ my god เลือด is so very แบบ very เยอะเลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปที่อื่นกันบ้างนะครับก่อนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะพาไปดูเกาะไหนต่อ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาเกาะอะไรสักเกาะหนึ่งนะครับที่งงๆอยู่เหมือนกันว่ามันคือเกาะอะไรนะครับโอเคก็ผมมาแล้วอันนี้เป็นเกาะอะไรอ่ะคล้ายๆ อันนี้คืออะไร ตรงนี้คือ Candle User นะครับผมเป็นคนใช้ผลเทียนหรือเปล่า เราตีได้ไหมอะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะ พี่ไม่เห็นเกาะอื่นแล้วนะ เออไม่น่ามีเกาะอื่นนะน่าจะมีแค่เกาะนี้เกาะเดียวนะ เดี๋ยวมันคือเราต้องตี โอ้ my god กูตีมาโคตรนานครับคนดูแต่ว่าไม่ตายสักที แล้วถ้าไม่ได้อะไรนะกูจะร้องไห้เลย โอเค อุ้ยอะโอ้ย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 เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตายเอาเอาโอเคยังดีนะครับที่ตีเราได้เวลเนี่ย ถ้าตีเราไม่ได้เวลผมคงสุดแล้วนะครับ เข่าสุดแล้วตอนเนี้ย โอเคคนดูผมว่าสดาบแม่งแรงนะเกมนี้เนี่ยแล้วคือคือมึงจะอะไรเนี่ยคือจะฆ่ากูให้ได้เลยหรือไง ผมว่าดาบเกมนี้น่าจะแรงนะครับคนดูจริงๆแรงเลยเออไม่ใช่น่าจะแรงแรงเลยนะครับ เอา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  แล้วเทียนแม่งมาทับผมตาย ไอ้ fucking ไอ้งงไอ้งงเวลี่งง เดี๋ยวขอฆ่าลิงหน่อยแล้วกัน ไงอะลิงไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลิงโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของแมปเอ่อ Phlia Pirate นะครับก็ใครที่อยากมาเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่กันด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again next time well well
It's the dream.